มีน้องถามว่าอยากเข้าวิศวะช่วยแนะนำการแบ่งเวลาอ่านหนังสือหน่อยครับ อันดับแรกพี่อยากให้เราไปดูมหาลัยที่เราจะเข้าว่าเขาใช้เปอร์เซ็นต์วิชาไหนบ้างก็คือไล่จากเยอะไปน้อยเลยครับ พี่ขอตีรวมๆนะโดยปกติแล้ววิศวะเขาจะใช้ TPAT 3 เยอะสุดแล้วรองลงมาก็จะเป็นคณิต A level กับฟิสิกส์ A level อันนี้พอๆกันแล้วก็ท้ายสุดก็จะเป็น TGAT ครับผมแต่ว่าทุกวิชามีความสำคัญหมดเลย แต่สิ่งที่พี่แนะนำให้ทำต่อ1วันคือควรอ่าน 2-3 วิชาแต่ว่าเต็มที่พี่ว่า2วิชากำลังดี พี่ขอเล่าย้อนไปตอนพี่อยู่ม.6 ตอนเตรียมสอบเข้าวิศวะนะ ซึ่งใน1วันพี่ก็จะเก็บประมาณ2วิชา สมมุติว่าใน1วันเนี่ยพี่มีเวลาอ่านกับทำโจทย์เนี่ยประมาณ3ชั่วโมง พี่ก็จะแบ่ง3ชั่วโมงของพี่ออกเป็น2ชั่วโมงกับ1ชั่วโมง ซึ่ง2ชั่วโมงเนี่ยพี่ก็จะทุ่มเวลาไปกับความถนัดทางวิศวะหรือของเราเรียก TPAT 3เนาะเพราะว่ายิ่งพี่ทำมันได้เยอะโอกาสที่พี่จะสอบติดวิศวะยิ่งมีสูงเพราะว่ามันใช้เปอร์เซ็นต์ในการสอบเข้าเยอะแล้วรองลงมาพี่ก็จะมาเก็บคณิตหรือรองลงมาก็เก็บอังกฤษก็ได้ครับผม